กะเพราเนื้อ ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบางสามชั้นทอดเกลือ
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะดูดิ
เหลืออะไร
ยำแซลมอนเหลือก๋วยเตี๋ยวเขาอีกชาม
นั่นอะไรอ่ะ
ยำแซลมอน นี่ไงเห็นแซลมอนไหม
มาเหมือนไม่ได้กินแค่สองคนอะ
กินสองคนก็กินได้ อย่างละนิดอย่างละหน่อย
หมูสามชั้นทอดเกลือ ชิม
อืมอืม
เหรอ
ของหนู
น่ากินอ่ะ
อร่อยแต่ไม่ต้องปรุง
เดี๋ยวเรามาลองกินกะเพราบ้าง
อืม
อืม
หอม
เออ อาหารเขาอร่อยหมดเลย
อืม
ตำหลวงพระบาง มันเปรี้ยว ส้มตำหลวงพระบาง ปกติถ้าเราไปกินร้านอื่น มันจะไม่มีเส้นหมี่ คือมันมีแต่มะละกออย่างเดียวเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กังหัน
กังหันอะไร
กังหันลม ไม่ก็กังหันประดับสวน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านต้นข้าวหอม
คาเฟ่แอนด์ฟาร์ม
เออ มันก็อยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว ทางเข้าลึกมาก ดีที่มันคนยังไม่เยอะอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า เหมือนว่าแต่ก่อนเขาก็เปิดฝั่งนี้ด้วย
อืมเพราะว่าหญ้ามันขึ้นหมดแล้วเขาน่าจะไม่ได้เปิดนาน
ใช่ แต่ว่าเขาปิดไปแล้วเนี่ย มีที่จอดจักรยานด้วย เพราะว่าเขาจะมีคนที่แบบว่าปั่นจักรยานมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเลยอะ คือเขาก็เป็นบ้านแหละ แล้วก็ทำเป็นคาเฟ่ บรรยากาศดี
ก็อยู่ได้ ขอบคุณค่ะ
ให้เขาเสิร์ฟน้ำให้ถ้วยไอ้เจ้าขันขัน
เหรอ ช่วยกันด่าเลย
เอาอะไร
เราจะกินอะไรมีกะเพราด้วยนะ กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อ
อืม
หมูสะเต๊ะเฉยเลย อันนี้คือรายการอาหารเขา
อืม
อยากกินอะไรก็ติ๊กไปเลย
จริงเปล่า
เฮ้ยกะเพราเนื้อน่ากินมากอ่ะ
มียำปลาแซลมอนค่ะมีสามชั้นทอดเกลือสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตค่ะ หมดยัง
แต่ยำแซลมอน
กะเพราเนื้อ ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบางสามชั้นทอดเกลือ
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
เหลืออะไร
ยำแซลมอนเหลือก๋วยเตี๋ยวเขาอีกชาม
นั่นอะไรอ่ะ
ยำแซลมอน นี่ไงเห็นแซลมอนไหม
ใครสั่งอะไรก็เคลียร์ของตัวเองด้วยนะคะตอนจบมาเหมือนไม่ได้กินแค่สองคน
กินสองคนก็กินได้ มันอย่างละนิดอย่างละหน่อย
หมูสามชั้นทอดเกลือ ชิม
อืมอืม
เหรอ
ของหนู
กินให้มันหมดแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
น่ากินอ่ะ
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
เดี๋ยวเรามาลองกินกะเพราบ้าง
อืม
อืม เออ อาหารเขาอร่อยหมดเลย อร่อย ตำหลวงพระบาง แต่ มันเปรี้ยว หมดเลยหมดเลย อืม อร่อย ส้มตำหลวงพระบาง ปกติถ้าเราไปกินร้านอื่น มันจะไม่มีเส้นหมี่อะ คือมันมีแต่มะละกออย่างเดียวเลย ใช่ไหม
อืม
เขามีน้ำบริการด้วย น้ำเปล่าเย็นๆใส่เหยือก
ชื่นใจไหม
ชื่นใจมาก แต่ถ้ามีอุทัยทิพย์ด้วยอ่ะ อุ้ยจะอร่อยกว่านี้เลย ดูเศษซากอาหาร
อารยธรรม
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่า จ่ายตังค์ก่อนปะ เรากินเสร็จแล้วเราก็จะเดินเล่น
อืมเล่นอะไร
<laughs> เล่นตัว
ไม่คือ
ก็คือฟักไง เขาทำเป็นค้างอ่ะ อยากได้แบบนี้ที่บ้านมั่ง
ค้างแล้วถ้าไม่ค้างอะ
ใช่ ถ้าไม่ค้าง <laughs> ก็กลับ
ชั่วคราวได้ไหมไม่อยากค้าง
<laughs> ได้ ค้างแบบเนี้ยเท่าไหร่
ปกติชั่วคราวก็สองสองร้อยห้าสิบค้างคืนก็ห้าร้อย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เออค้าง
ดอกอัญชัน
เอาไปทอดคิ้วมาทอดคิ้วตอนนี้ได้ไหม
ไม่ทันแล้วแหละ อันนี้ต้องสับมิติอย่างเดียว
ขอตังค์หน่อยดิ
ไม่มีจน อุ้ยดอกไม้ เขาเรียกว่าดอกอะไรวะ
ไม่รู้
อุ้ย ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ฮะ
ถ่ายรูปกรงไก่ให้หน่อย
บ้านเธอก็ไม่ทำ
<laughs> เขาก็มีทาง <laughs> เขาก็มีทาง
เออเขาก็มีทางที่ดูดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กังหัน
กังหันแหละ
กังหันลม ไม่ก็กังหันประดับสวน ต้นข้าวหอม อุ๊ย ต้องปลูกข้าวแน่เลย เพราะว่าป้ายมันบอกว่าต้นข้าวหอม
ชื่อร้านเขาไหม นี่มันคือต้นไอ้นี่ป่ะต้นที่พี่ปลูกอ่ะไม่ใช่มันเบอรี่เหรอ ไม่ใช่
ใช่ใช่เออ ดูดิ มัลเบอรี่ กินได้ปะ
มันกินได้
ได้ แต่หมายถึงว่าเด็ดกินได้ไหมตอนเนี้ย มัลเบอรี่มันกินได้อยู่แล้วมันเป็นผลไม้
เหรอ
อืม เออ ต้นมันใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ใช่ปะ
ที่บ้านพี่มันจะรอดไหม
รอด งามด้วย
อืม
โอ้ต้นโคตรใหญ่อ่ะ
เออ มันเลื้อยไปทั่วเลยนี่หว่า
ก็จริงๆมันมีควายด้วยใช่ป่ะ
วาย
เพราะว่ายังเห็นในในเพจเขาว่า ยังมีคนให้อาหารน่ะใช่ไหม พอเราเดินมาตรงนี้บริเวณสวนก็
ควายกินอะไร
มันก็เป็นสวนเขาแล้วว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ก็เป็นพวก มะม่วง มะนาวอะไรแบบเนี้ย
มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมไชโย
ฟักแฟงแตงโมเชโยโห <laughs> เออเขามีต้นแก้วมังกรด้วย เขาก็ปลูกแค่แบบอย่างนี้เลยอ่ะ แต่ที่บ้านเราจะปลูกกระถางใส่กระถางเพราะว่าถ้าไม่ใส่กระถางอ่ะเต่ามากินค่ะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นอาหารเต่าเลยเต่าชอบมาก แล้วดูเนี่ย เขาปลูก ใช้อะไรนะเสาปูน ทำเป็นแบบให้มันเลื้อยขึ้นไปอ่ะ <laughs> เออ
มันเป็นงูเหรอ
เห็นไหมแล้วก็แค่ใช้ยางรถ ยางรถยนต์เอง แต่ยังไม่มีลูกนะอันเนี้ย อันนี้เหมือนต้น สะเดา
รู้ได้ไง
ก็เดา <laughs> เป็นสะเดา <laughs> คือหลายๆต้นมันเหมือนที่แบบว่าบ้านเราปลูกเลยอ่ะ ก็ต้นข้าวหอมอ่ะเขาเป็น ร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ด้วยมีที่จอดรถ แต่การเดินทางก็จะเข้ามาลึกหน่อย ลึกมากเลยแหละ เออแต่ว่ามันมาได้จากเส้น เออ
ราชพฤกษ์
เออเส้นราชพฤกษ์แล้วก็มาตรงมาเรื่อยๆแล้วก็มาออกตรง อะไรอ่ะ
ถนนเลียบคลองบางเดื่อ
เออเลียบคลองบางเดื่อ ตัดใหม่ จริงๆเขาก็ทำถนนเสร็จตั้งนานแล้วนะแต่เราไม่รู้ เราก็ เข้าไปตรงสะพานนนทบุรี เราก็ไปเข้าตรง ปากซอยมันเลยอ่ะ <laughs> ซอยวัดไผ่ฟ้าเลยอ่ะ พอมาทางนี้ชีวิตดีขึ้นเยอะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไป คาเฟ่ของเขากันเมื่อกี้หลังจากที่กินข้าวไปได้ อิ่มมาก
กินข้าวก็ต้องกินหวาน
ใช่ตอนแรกเรารู้ว่ามันจะกินไม่หมด
โอ้โหกินไม่หมดอะไร
แต่สุดท้ายก็กินหมดไง ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะ แต่ก่อนตรงนี้มันจะมีน้องควายอยู่ใช่ป่ะ
มีด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ต้องควาย อยากเห็นควายไหมคะทุกคน
ไม่ <laughs> ควายเดินตามหลัง ทุกคนอยากเห็นควายไหม
นี่
<laughs>
อ่า
เขาก็มีหมวกแล้วก็ร่มไว้บริการด้วยถ้าใครเดินชมสวน
ได้เลย
เลื่อน มันไม่ได้อัตโนมัติ
ชาเขียวเย็นหวานน้อยค่ะ
อะไรนะคะ
ชาเขียวเย็นหวานน้อยค่ะ
เอาเขียวธรรมดาหรือเขียวมัทฉะคะ
มัทฉะค่ะ
มัทฉะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวนึงนะคะ เอา ชานม
เมนูเมนู
เย็น
ชานมนะคะ
หวานน้อยเหมือนกันค่ะ
ค่ะหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
มีผลไม้ขายด้วย อะไร
ที่ร้านเขาเขามีหนูเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> เออเออ เราอ้วน หน้าเหมือนกันไหม <laughs> คล้ายๆคล้ายๆ
ที่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชาเขียวมัทฉะแล้วก็ชาเย็น โอ้ยอากาศดีมาก ลมเย็นนะตรงเนี้ย
ใช่ลมเย็นมากเลยอ่ะ
อันไหนชิมชิม
ถือดิ ไม่มีมือแล้ว
ต้องคนหน่อย
ปกติไม่เป็นคน
เป็น คนดีไม่มีที่อยู่
อื้อหือ มีที่อยู่แสดงว่าเราไม่ใช่คนดีอะ
ใช่
เสียงเสียง
มันเก็บหลอดให้มั่งอ่ะ
ไม่ มันได้เยอะ ของเธอต้องคน เพราะเธอไม่ใช่คนดี
ขม
ก็เธอมันไม่โดน อืมพิการเหรอ ถือเองไม่ได้
ก็ได้ ขมดีว่ะ
มันเข้มไงหวานน้อยไง
เข้มข้นมาก
ก็เราสั่งหวานน้อยด้วย
แล้ววันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
กลับบ้านไปทำงานจ้า
ใช่ ใครที่อยู่แถวนี้ก็ลองมาได้ ไม่อยู่ก็มาได้ ถ้าไม่ได้อยู่แถวนี้ ได้มาที่ร้านต้นหอม
ต้นข้าวหอมไม่ไงอุตส่าห์ไม่พูดชื่อผิดอ่ะ
ต้นข้าวหอม ต้นข้าวหอมคาเฟ่
แอนฟอง
แอนด์ฟาร์ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย